สงสารน้องก็เลยใจเจ้า ใหญ่รู้ ดูเอา ที่เห็นมันเฝ้าหยอกเย้าต่อกัน พี่ต้องเอาอย่างมัน พี่จะเอาอย่างมัน ไม่เปลี่ยนแปรผันเลยเชียว พี่อย่าเป็นเหมือนเช่นนกแก้ว พี่ไม่เป็นเหมือนเช่นนกแก้ว พูดแจ้วแจ้วเรื่อยไป ออกจากปากพี่ไป ขอให้ออกจากใจ พี่ปากกับใจตรงกัน เล่าเรื่องว่าคบเศรษฐีเนาะ ไอ้ก๊วนเศรษฐีก๊วนคน ก๊วนมนุษย์เงินล้านอ่ะ มันก็คิดมันก็พูดมันก็ทำแต่วิธีที่ต่อเงินล้าน วิธีที่เอาเงินไปต่อเงินง่ายๆ พอได้รู้จักโลกของเศรษฐีเนาะ มันยิ่งเข้าใจว่าทำไมเศรษฐีมันถึงได้เปรียบคนธรรมดาบุคคลธรรมดา หลายอย่างนัก มันยิ่งมีแต่ทางให้ดีให้รวย มันมีคำตอบหนึ่งจากเศรษฐีก็คือ ไปไปมาไอ้เศรษฐีที่รวยมากๆอ่ะแทบไม่ต้องเสียภาษีเลย คนที่เสียภาษีจริงๆ ก็กลายเป็นว่าไอ้บุคคลธรรมดาอย่างเราๆท่านๆนี่แหละ ทำไมมันประมาณนั้น เขาบอกว่าสมมุติเศรษฐีตั้งบริษัทใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ย บริษัทใหญ่ๆนั้นๆน่ะ มันช่วยให้คนธรรมดาเป็นร้อยเป็นล้านคนได้มีรายได้ เหมือนคนคนเดียวน่ะมันสร้างกิจการไว้ให้คนทั่วไปอยู่ได้ มันก็เหมือนการ <laughs> ช่วยเหลือรัฐบาลในระดับหนึ่ง ทีนี้ไอ้เศรษฐีใหญ่ Rich Dad Poor Dad เนาะโรเบิร์ตคิโยซากิเขาก็มาเปิดหลักการสอน เขาเขียนหนังสือขายว่า Rich Dad Poor Dad เขาก็เปิดหลักการของเศรษฐีให้คนทั่วไปได้ฟัง หลายคนก็ได้ตระหนักคิดว่าก็ได้ตระหนักได้เข้าใจว่าอ๋อเส้นทางเศรษฐีมันเป็นอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น ในบริษัทของเราเหมือนกัน บิ๊กบอสก็มาสอนเส้นทางเศรษฐีให้พวกเรา ให้พวกเราเป็นเศรษฐีใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆมีแต่ความสุขความเจริญขึ้นไปเรื่อยๆ <sighs> อย่างว่าแหละเนาะครับเศรษฐีก็มีแต่ทางสร้างขึ้นมีแต่ทางต่อเงิน บาย